สวัสดีครับ วันนี้ nontok อยู่ที่ส่อง ไอ ดีชาวบ้านนะครับ อี พี ที่สองร้อยสิบหกนะครับ มาไกลมากเลยสอง ไอ ดี ที่แรกคิดว่าจะไม่เยอะขนาดนี้เนาะ เดี๋ยวดู request ก่อนนะ หนึ่งแนวทางการปั้นทีมบินให้สุด หรือทีมไฟดี จะแลกมาใต้ดิน ใต้ดินแลกมาได้เลยนะครับ ใช้ได้ยาวอยู่แล้ว ประโยชน์มันเยอะอยู่ครับใต้ดิน แล้วก็เรื่องประดับเขาบอกยังทำมั่วๆอยู่ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ยิ่งเล่นเหมือนยิ่งไม่ไม่พัฒนาเลย อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะจะพัฒนายังไงแบบไหน ไอ ดี นี้เลเวลเจ็ดสิบสี่เป็น ไอ ดี เริ่มต้นนะครับ วี ไอ พี แปด วี ไอ พี แปด ขอดูชุดก่อนนะ อ่าโอเคโอเค แบบนี้โอเคใช้ได้ผ่าน ก็สำหรับเวลประมาณนี้นะ มันไม่มีคำว่าตันนะครับ เวลยังน้อยอยู่ มีช่องทางให้ทำอีกเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ายังขาดอะไรบ้าง กดดูตรงเลี้ยงดูนี่นะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวปลดช่อง speed นะครับ นี่นะช่อง speed นี่นะ แล้วก็อ่า อันนี้ speed อันแรกเต็มแล้วโอเค แล้วก็เจาะช่องนี้มา น่าจะกำลังเจาะอยู่แหละ แล้วก็ตรงนี้ที่สำคัญ ล้างไปถึงไหนแล้ว อ่า อันนี้ยังล้างไม่สุด เนี่ยครับ ไปต่อได้ ไปต่อได้ ทำไปทีละยิมแบบนี้โอเคแล้ว ล้างไปทีละยิมพลังจะได้ขึ้นไวๆนะครับ อันนี้ยิมต่อไปก็น่าจะล้างก่อนใช่ไหม ล้างไอ้ยิมเมื่อกี้ที่ยังไม่สุด แล้วก็อันนี้อันนึงเส้นทางฝึกฝน อันนี้เข้าใจแหละว่ามันหาคนแบกยาก เพราะงั้นผมแนะนำอย่างนี้นะสำหรับโซนเก้าร้อยนะ เก้าร้อยกว่า เพราะมีคนฝากเลี้ยง ไอ ดี โซนเก้าร้อยอยู่ มันจะไม่เจอพวกมหาเทพ เซิร์ฟเก่าๆ จะไม่เจอนะครับ จะเจอแค่หนึ่งถึงสิบหก หนึ่งถึงสิบหกเนี่ย เขาจะไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีหาคนแบกยากสำหรับเซิร์ฟเก้าร้อยหนึ่งขึ้นมาจนถึงปัจจุบันนะ จะเจอกันอยู่แค่เก้าร้อยกว่านั่นแหละ เพราะงั้นผมแนะนำให้ทำแบกตัวเองดีที่สุดนะครับ แบกตัวเองได้ดีที่สุด วิธีการจะทำให้แบกตัวเองได้ อ่าอันนี้ยังไม่ได้ขึ้นมาเนาะ เพราะเพิ่งเวลเจ็ดสิบสี่นะ ของยังไม่พอ แนะนำให้ทำโอโอนะครับ ขึ้นโอโอมาไปเลย อันนี้ยังไม่ได้แฟตนะ อ่าไม่ได้รีดีแล้วดีแล้วไม่ต้องไม่ไม่ต้องไปรีนะครับ รียิ่งหาเยอะ ปัญหาเยอะ ทำโฮโอไปก่อนนะครับ ส่วนลูเกียลูเกียเนี่ยผมไม่เคยชอบมันนะเอาจริงๆแต่ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละ มันน่าเล่นอยู่แต่ส่วนตัวผมไม่ได้ชอบมันแค่นั้นเอง ผมไม่ชอบตรงที่ว่ามันเสีย turn เปิด buff อะ เนาะ ที่มันต้อง buff ตัวเองก่อนแล้วถึงจะตีอะมันช้ายังไงก็ไม่รู้ มันเป็นสาย เอส พี ซี นะครับถ้าจะเปลี่ยน ก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนไว้รอน้องวายมาทีหลังนู่นเลยช่วงกลางเกม late game เลยค่อยเปลี่ยนนะครับตอนนี้ใช้ลูเกียไปก่อน ปั้นโฮโอให้มา main ไว้นะครับเราจะได้เปลี่ยนลูเกียออกง่ายๆนะครับ โฮโอเดี๋ยวจะรี skill ได้แล้วนะเวลเจ็ดสิบห้าก็เตรียมชิปไปนะครับคุณสมบัติใช้อันนี้นะ อันแรกคุณสมบัติที่สองเดี๋ยวใช้เป็น ไม่ติดแช่แข็ง เราจะได้เอาไปแบกข้ามเซิร์ฟได้โอโออย่างที่รู้ๆอยู่ว่ามันแบกได้ยันด่านวานด่านอะไรเลยนะ เราอัด status ให้มันเยอะๆเข้าไว้ จะดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวรี skill ก็จะพุ่งมาอีกแหละ เนาะ อันนี้คือค่อยๆทำไป อ๋อนี้ใส่เต็มเหยียดเลย อันนี้ตีบวกน้อยนะครับบอกเลยว่าตีบวกน้อย ได้นะมันน่าจะไปถึงสามสิบ ยี่สิบห้าเตรียมขึ้นมาร์ทได้แล้วอะนะ อันนี้ตีบวกค่อนข้างน้อย มาตีบวกโฮโอยาวๆไปเลยครับอันนี้ยี่สิบห้าพอแล้วไม่ต้องไปบวกมาแล้ว แล้วก็มาบวกอันนี้ ไปยี่สิบห้าไปสามสิบเลยนะครับ แล้วก็อันนี้มาสักยี่สิบก็พอ ก็คือเวลาเราใช้พลังงานนะนะเรามาลงที่ใบตีบวกกันเนาะ ด่านด่านเนี้ย เนี่ย นะครับมาลงที่ด่านนี้ ตีบวกไปเยอะๆส่วนไอ้พวกอาวุธอะไรพวกเนี้ย เนี่ยนะยังไม่ต้องไปรีบหามันมามีเท่าไหร่ใช้ไปเท่านั้นนะครับ ยังไม่ต้องไปรีบฟาร์มหามัน รอกิจคูณสองมาแล้วค่อยไปกวาดล้างหาเรามี V อยู่แล้วใช่ป่ะเราค่อยใช้สิบ V ซื้อพลังงานแล้วค่อยกวาดล้างตอนคูณสอง จะคุ้มกว่านะครับ เอาตีบวกตีบวกมาใช้ใบตีบวกค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สำหรับทีมบิน มันต้องเตรียมขึ้นร่างสองยักษ์แหละมันถึงจะเล่นได้ยักษ์ร่างแรกนี่เล่นไม่ได้หรอกบางเฉียบเลย แต่ถ้าให้ดีต้องขึ้นมาร์ทยักษ์เพื่อที่ว่าจะให้มันรัด turn มาเปิด buff นะครับ มันจะใช้คนละอย่างกับโฮโอนะโฮโอใช้ชิปในการขึ้นมาร์ทนะแต่ยักษ์ก็ใช้สมุดเจ็ดร้อยห้าสิบเพราะงั้นเราสามารถเก็บทั้งสองอย่างได้นะครับ ทยอยสะสมไป ส่วนไอ้ตัวพวกเนี้ยเนี่ยนะเรายังไม่ต้องรีบสะสมย่อยชิปไปเลย ไว้รอค่อยสะสมทีหลังก็ได้เพราะเราแลกมาเราก็ไม่ได้ใช้ใช่ป่ะ อย่างยักษ์อะไรอย่างอาเซอย่างเงี้ย แลกมาแล้วก็ไม่ได้ใช้ไคโอก้าแลกมาก็ยังไม่ได้ใช้เพราะงั้นยังไม่ต้องรีบ ย่อยชิปเอาไว้ไปทำโฮโอก่อนนะครับ อ่าอันนี้เติมพาร์ทด้วยเนาะ เติมพาร์ทแล้วชิปมันน่าจะมีเยอะอยู่นะ จะมีอยู่แค่เจ็ดร้อย ไปทำอะไรมาหรือแลกใบแม็กมา ช่วงต้นเกมมาไม่แนะนำให้แลกใบแม็กนะครับชิปเก็บไว้ทำอย่างอื่น จะดีกว่านะครับ เดี๋ยวดูก่อนไปแอบแลกใบแม็กมาป่ะ อันนี้ก็ควรจะแลกเก็บไว้นะครับไอ้ที่ reskill นะเพราะเดี๋ยวอีกเวลหนึ่งก็จะได้ไอ้นี่แล้ว อ่าไม่ได้แลกไม่ได้แลก เดี๋ยวอีกเวลเดียวก็ได้ reskill แล้วนะครับเพราะงั้นเที่ยวแลกไว้ได้เลยนะครับ น่าจะเหลือพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งมั้งใช่ไหม เที่ยวแรกก็ได้เลยอีกเวลเดียวน่าจะอีกไม่นานแหละ อีกวันสองวันก็จะได้ reskill แล้ว ประมาณนี้ สร้อยมือแซด อ่าอันนี้โอเคโอเค เพชรถ้าจะใช้ซื้อไอ้นี่ครับหินอุกกาบาตตัวปั๊มแซดไม่ต้องไปซื้อมานะ ตัวปั๊มแซดมาหาจากไอ้ยิมข้ามเซิร์ฟได้แต่เราต้องขยันลงหน่อยแค่นั้นเองนะครับ เราต้องมาขยันลงหน่อยเท่านั้นมันจะมีช่วง ที่ว่า เราชนะ เอ พี ซี ไม่ได้นะ นั่นแหละเราต้องเที่ยวเข้ามาลงใหม่นะครับเพื่อที่จะเอาตัวปั๊มแซดมารวมเพื่อให้เป็นไอเนี่ยนะ มันจะมีผสมตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยตรงเนี้ย แต่ละยิมมันสะสมได้หนึ่งหนึ่งชนิดนะครับ รวมมาเยอะๆให้เที่ยวขยันเล่นหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับยิมข้ามเซิร์ฟเข้าเกมทีก็เข้ามาดูที ว่าโดน เอ พี ซี ตบลงหรือเปล่าประมาณนั้นนะ วิจัยโปเกมอนตรงนี้ก็เอามอนกากากไก่ๆใส่ลงไปนะครับ เน้นในตัวที่หาง่ายๆก่อนนะครับ ประวัติผจญภัย สองร้อยกว่า อันนี้ก็ถือว่าช้าอยู่นะ ประวัติผจญภัย อ๋อยังไม่ถึงแปดสิบเนาะก็เลยยังกวาดล้างไม่ได้ โอ้โอเคเคล็ดลับเหลือเยอะอยู่นะเนี่ย อันนี้ก็เที่ยวมาจับเอาครับ ใช้สิทธิ์ฟรีก็ได้วันละสี่ห้าใบเพราะตัวเขตต่ำมันหาง่ายอยู่ นะครับ เรามาจับเพื่อที่จะเอาตรงนี้แหละ ในนั้นมันจะมีจับโปเกมอนเพื่อแลกตรงนี้ตรงนี้หลังๆมันจะขาดเยอะนะครับ ขาดเยอะมากเลยช่วง เวลผจญภัยเจ็ดร้อยแปดร้อยไปแล้วตรงนี้จะขาดเยอะ เพราะงั้นเราต้องมาเที่ยวอีโวล่างไอตัวพวกนี้เนี่ยนะ ทำร่างไอ้พวกนี้เราจะได้ status จาก book ด้วยนะครับตรงนี้นะโอ้หลายตัวมากเลยที่ยังไม่ได้ทำ ก็ต้องขยันเล่นมากกว่านี้ครับ <laughs> แค่จบโหมดไม่พออะถ้าจะเอาแบบครบเครื่องอะนะ ก็คือแทบจะต้องนั่งเล่นทั้งวันอะนะ ฟาร์มดูฟาร์มก่อน ช่วงเกมนี้ทองมันจะขาดมือใช่ไหม เพราะงั้นลง สิทธิ์ช่วยให้ครบ สิทธิ์ช่วยในด่านข้ามเซิร์ฟนะ ลงให้ครบนะครับ จะได้มีทองพอใช้ ส่วนทอง เวลาซื้อของในฟาร์มอ่ะยังไม่ต้องรีบซื้อ ทยอยซื้อไปนะครับ ให้คำนวณทองดีๆว่าเราต้องใช้อะไรหรือเปล่า เราค่อยมาซื้อนะครับ เดี๋ยวทองจะไม่พอนะครับ หลักเลยมันจะไปเน้นที่ด่านข้ามเซิร์ฟเพื่อที่จะฟาร์มทองนะกะยิมข้ามเซิร์ฟนะครับ อ่าโอเคโอเค อันนี้เข้าใจแหละว่าหาคนแบกยากด่านหลังๆถึงว่าเราแบกตัวเองได้จะโอเค ทำโอโอมาแบกครับเหลืออีกสามด่านเนาะ ทำโอโอมาแบกครับ ดีกว่า อ่าเหลือประดับที่เขา request ไว้ ก็สำหรับทีบินอย่างที่บอกเมื่อกี้นะว่าให้เตรียมขึ้นมาจะขึ้นร่างสองก็ทยอยซื้อกระจกอันนี้ร้านค้าวีเราเปิดอยู่แล้วใช่ป่ะ เห็นนะเราก็เที่ยวซื้อกระจกมาเลยครับดูตามขีดใช้เพจดีๆ มันใช้ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบมากระจก อ่าใช้กระจกร้อยห้าสิบทยอยซื้อเลยครับทยอยซื้อได้เลย ต้องร่างสองจริงครับร่างแรกไม่พอเล่น มันจะโดนยูโนตบตายแล้วก่อนนะครับ ก่อนที่จะได้เปิดรับ แล้วก็อ่าประดับประดับ อันนี้จะไปไวหน่อยนะครับเพราะเขา request มาน้อยแต่ ไอ ดี นี้โชคดีเนี่ยมีริบบิ้นแล้ว ไอ ดี ที่ผมรับฝากเลี้ยงไว้อะก็เซิร์ฟเก้าร้อยกว่านะยังไม่มีริบบิ้นเลยนะเวลแปดสิบกว่าแล้ว อ่าเลยแรกมาแล้วเนาะ อ่าโอเคโอเคตอนนี้เวลเราน้อยเราดูตรงประดับส้มนะ หาไอ้ที่มันมีรถเวลอ่ะ อ่าเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยนะเอามาทำก่อนนะครับ เราจะได้มีประดับทองดำใส่ได้ไอ้รถหนึ่งเดียวเนี่ยไม่ต้องไปมองมันนะ เอาที่รถสักสิบเวล อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยทำก่อนได้เลย ถ้าอย่างเงี้ยเวลแปดสิบเท่าไหร่อะแปดสิบสามเราก็ใส่ได้แล้วอันนี้นะ หาทำรถเวลก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเลียว วีเราสูงอยู่แล้ว ไม่น่ามีปัญหา เราจะได้มีประดับทองดำใส่นะครับ น่าจะใส่ได้ตอนเวลแปดสิบกว่าแหละ เพราะดูแล้วมีหลายๆอันอยู่ ให้ดูที่จับเซตก่อน ของโฮโอถ้าเป็นเซตส้มอ่ะจะใช้เป็นไทเทเนียมนะครับ อันนี้ มันจะเป็น เอ ที เค นะครับ ถ้าอันนี้มันจะมี เอ ที เค ช่องเดียวมั้งใช่ไหม อ่ามี เอ ที เค สองช่องเหมือนกัน แต่ก็ดีแล้วที่ยังจับครบเซตอยู่ อ่ะอันนี้ยังไม่ตรงเซตนะครับ ต้องเข้ารอบอีกสองอันนี้ <coughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมันตรงนี้ เรารอไปเข้ารอบไอ้ประดับเครื่องหมายบวกนี่ดีกว่า เพื่อทำสามออฟนะครับ เราจะได้มีประดับสามออฟใส่ สังเกตที่ไอ้เครื่องหมายบวกนี่นะ เข้ารอบให้เป็นสีส้มนะครับ เราค่อยไปรี status เพื่อที่จะทำประดับสามออฟนะ ส่วนอื่นเราไม่ต้องไปสนใจมันเลย ปล่อยไปเลยแต่เนี้ยน่าเอาไปทำ สิบเอ็ดด้วย น่าไปทำสามออฟ แต่ช่วงเวลเนี้ย ไอประดับยังไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่นะ นี่แหละ ไอ ของโฮโอใช้ไทเทเนียมแบบนี้นะครับ ในร้านนี้คือไทเทเนียม ยักษ์ใช้สตาร์เนี่ยถูกแล้ว สตาร์เทีย นี้มาดูแอปพลิเคชัน อ่า อันนี้อัพได้เลยนะครับ ทยอยอัพเลยนะครับ อัพได้รีบอัพไปก่อน ก็เดี๋ยวลูเกียรอให้ถึงล้านห้านะ เราค่อยเอาไปผ่านด่านสำรวจ เพื่อที่จะเปิดแท่นนะครับ อ่า นี่ ถ้าลูเกียถึงล้านห้า มันจะเข้าไปเล่นได้ นะ แต่นี่ยังไม่ถึงล้านห้านะ ก็เวลาเราจะผ่านด่านสำรวจอะ ผมแนะนำอย่างนี้นะ ให้ถ่ายมา อย่างในลิซาดอนเราไม่ได้อัพไปใช่ป่ะ คือกำแกงแย้ไม่ต้องไปอัพต่อมัน เอาเท่านี้พอ คุณสมบัติใช้ดาโก้นะครับ เวลาเราจะเล่นด่านสำรวจอะ อย่างลูเกียเราทำไว้ถึงล้านห้าล้านหกแล้วใช่ป่ะ เราก็ถ่ายของลูเกียเนี่ยมาให้ลิซาดอนเลยนะครับ แล้วก็ไปเล่นด่านสำรวจให้จบให้ผ่านด่าน แล้วเราค่อยถ่ายกลับมาให้ลูเกีย ประมาณนี้นะครับ เราจะได้ไม่ต้องปั้นหลายตัว ประหยัดของไปอีกเยอะครับ ก็แท่นมันจะมีแท่นอ่า ของลูเกียนี่ของลูเกียของลูคาริโอนะครับที่ว่าจะเปิดได้ง่ายๆนะ แล้วก็จะมี อันนี้อันนี้คือง่ายสุด วี ไอ พี หก เปิดได้เลยนะครับแท่นหนึ่งก็พลังเพิ่ม หลักแสนนะเวลาเราใส่ไอเดียเต็มหมดแล้วอะ นี่นะใส่ไอเดียเต็มหมดแล้วเพิ่มหลักแสนนะครับ ปลดแท่นได้เลยปลดแท่นได้เลย นี่มาดูชุดผู้จัดการฟาร์มก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปดูยูเนียน ก็ถ้าตามไม่ทันดูย้อนนะครับผม เอ้ยกดผิด อ่าตรงนี้ก็ทยอยซื้อได้เลยนะครับ ดูกิจช้ำเพจครับรอกิจใช้เพจดีๆมาเราค่อยใช้ มาทยอยซื้อเอา เนาะ ไอชุดผู้จัดการฟาร์มมันจะมีผลนอกฟาร์มด้วยนะครับมันต่างกันแค่อ่ามันเอาไปใส่นอกฟาร์มไม่ได้แต่ status อะไรพวกนี้ นอกฟาร์มได้อยู่นะครับ นี่ก็เหลืออะไร อ่ะยูเนียน หาตุ้มครึ่งอะ ตรงนี้ก็เที่ยวมากดดูนะครับเผื่อมีคนเบี้ยวเก้าสิบเราจะได้มากดรับเหรียญได้ แล้วก็ตรงจดหมายอีกอันหนึ่ง ตรงนี้ อันนี้รังยูเนียน บอสหนีไปแล้วบอสหนีไปแล้ว ไอสิทธิ์ช่วยตรงนี้มันจะมีตัวช่วยอยู่ใช่ป่ะ ไอเรื่องเป็นทีมยูเนียนอะเรากดเข้าอันสุดท้ายเลยนะ ไอเหยื่อเนี่ยซื้อทุกวันนะครับ แนะนำให้ซื้อทุกวันนะ แล้วก็กระป๋องแป้งเนี่ยซื้อทุกวัน เพราะมันใช้อีกเยอะมากเลยกว่าจะแปดสิบอะ ใช้ทองซื้อซื้อทุกวันนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เข้ามาตีนะครับได้ damage เท่าไหร่ก็ช่างมัน ให้เข้ามาตีไว้นะครับ เดี๋ยวพอเราทำร่างสองยักษ์แล้วใช่ป่ะ มันจะล้างสถานะได้ ล้างเผาล้างอะไรพวกนี้ได้ จะเป็น passive ของยักษ์ เวลายักษ์ขยับนะมันจะล้าง debuff ให้ม่อนบินนะครับ ก็ลองอ่าน skill ของยักษ์ดูเนาะ ถึงว่ามันจำเป็นต้องทำร่างสองก่อน อ๋อไม่มีไม่มีบินเลยเนาะ มีบินอันเดียว และอัพไปแล้วด้วย <laughs> และอัพไปแล้วด้วย ก็สร้าง สร้างให้ครบก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ขาดอันไหนนะ ขาดรูปปั้นลมใช่ไหม สร้างมั่งคั่งก่อน อันนี้สปีด อ๋อไม่พอไม่พอ ไม่พอไม่พออันนี้คะแนนพยายามยังไม่ต้องไปอัพมันก็ได้นะครับ เนี่ยคะแนนพยายามมันจะตกตรงนี้ อ่ายังไม่เปิดทำไมเปิด มันจะเปิดเวลเท่าไหร่นะ เวลแปดสิบหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่คะแนนพยายามถึงว่าช่วงต้นเกมแล้วยังไม่ต้องรีบไปอัพมันนะครับ อันนี้มาทำโอไว้แบกนะครับอย่างที่บอก ชิปมีน้อยเลยเนาะ ซื้อพาร์ทน่าจะมีหลักพันได้แล้วนะ ก็น่าจะมีแล้วอ่าเนี่ยขึ้นมาอาร์ติสดอนได้ด้วย ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ เพราะทำมาก็ค่อนข้างจะดีแล้วเลย ทีแรกว่าทำจะให้ผมดูประดับผมนึกว่าเวลสักร้อยกว่าสองร้อยอะไรประมาณนี้ ถ้าเวลประมาณเนี้ยเวลเจ็ดสิบกว่ายังไม่ต้องไปเน้นประดับมากก็ได้นะครับ เนาะประดับเราค่อยๆทำไปไม่ต้องไปรีบร้อน ค่อยๆสะสมเป็นทองดำไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตีบวกตีบวกนี้ก็ได้เอาประดับฟ้ามาตีบวกใส่ประดับขาวประดับม่วงเอาไปรวมเป็นประดับส้มเพื่อที่จะเอาไว้ทำทองดำนะครับ เวลาเราจะขึ้นทองดำก็ขึ้นจากไอที่รถเวลนี่ก่อนเนาะ เราจะได้ใส่ได้นะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะอ้าวอาวุธอาวุธอาวุธยักษ์เมื่อกี้เห็นแบบ ยักษ์ใส่เป็นแว่นขยายแบบนี้นะครับ ใส่แว่นขยาย อันนี้ใช้ได้อยู่ นะ แต่จริงๆอยากให้ใส่ไอ้นี่เพิ่มฮิต มันจะเพิ่มโอกาสติดมึนนะนะ ยิ่งฮิตสูงๆอ่ะอีกฝั่งจะติดมึนง่ายขึ้นนะครับ อ่าดูบุ๊กตรงนี้ ยักษ์ล่างสอง Passive นี่ไง นะ จะลบ debuff ให้โปเกมอนมอนบินเห็นป่ะตรงนี้ถึงว่าต้องรีบทำร่างสองก่อนนะครับ จะได้เล่นง่ายขึ้นนะครับ ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ถ้าตามไม่ทันดูย้อนนะครับ ถ้ายังสงสัยตรงไหนก็ทักมาถามได้นะครับผม ขอจบคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ